สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันของยายนะคะ ก่อนที่จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ยายก็ขอมาหาอะไรกินก่อนนะคะ วันนี้ยายจะตำมะม่วงค่ะ ยายไม่มีมะละกอนะคะ ยายก็เลยใช้มะม่วง มะม่วงนี้ก็มันก็มันเป็นมะม่วงที่ยังแข็งอยู่นะคะ มันจะออกรสชาติจืดๆหวานๆนะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะ แล้วก็กุ้งยายเอาไปลวกนิดหน่อยให้เขาสลบสลบนะคะ แล้วก็ปูนานะคะ วันนี้ยายจะตำส้มตำกินนะคะ แล้วก็ปลาร้าค่ะนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ว่ายายจะทำยังไงกินนะคะ ก่อนอื่นยายก็จะใส่พริก อันนี้กระเทียมนะคะ แล้วก็ แล้วก็พริกนะคะพริกยายจะตำพริกแห้งกับกระเทียมก่อนค่ะนะคะ ใช้พริกสองอย่างค่ะ กล้องจะสั่นไหมสั่น เพราะว่ามันมันติดอยู่กับโต๊ะนะคะ เดี๋ยวยายทำก่อนนะคะ ยายก็จะตำพริกนะคะตำพริกตำพริก <coughs> ตำพริกเสร็จแล้วยายก็ไม่มีมะเขือเทศนะเนาะ <coughs> ยายก็จะใส่ปลาร้าลงไปก่อนเลย ปลาร้านี่บอกเลยนะคะเป็นตัวนะคะ ปลาร้าเป็นตัวตัวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำสักนิดหน่อย จะไม่มีกินแล้วค่ะ เพราะว่าเรากลับประเทศไทยก็ไม่ได้เราก็ไม่มีงาน งานฟรีซอะไรทั้งนั้น ไปดูปลาร้าเอเชียมันก็ไม่เหมือนกับที่เราอยากได้กินนะคะ นะคะ แล้วยายก็จะใส่ <coughs> อันนี้น้ำตาลค่ะ <coughs> พริกฉุนนี่น้ำตาลนะคะ ยายใส่ลงไปเลยค่ะน้ำตาลยายใช้น้ำตาลทรายนะคะเพราะน้ำตาลปี๊บก็ไม่มีอย่างที่ว่า คืออยู่ที่เนี่ยมีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะนะคะ อันนี้น้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะยายจะใส่ลงไป แล้วยายก็จะใส่น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวนะคะ ยายก็จะแกะปูใส่นะคะ อันนี้ปูนาบ้านเรานะคะพริกฉุนมากค่ะ ปูนาบ้านเราค่ะ ขอโทษนะคะ เพราะว่าพริกจ่ออยู่แล้วอากาศหนาวกินอย่างเงี้ยดีค่ะ อันนี้ปูนาบ้านเรานะคะ ปูนาบ้านเรา เสร็จแล้วยายยายก็จะใส่ปลาหมึกกุ้งลงไปเลยนะคะ แล้วก็แอปเปิ้ลค่ะ ใส่ลงไปนัวด้วยกันเลยค่ะ กลิ่นหอมน่ากินมากเลยค่ะ อืมแซ่บๆอ่า กล้องสะเทือนเลยค่ะ ขอชิมอีกสักครั้งว่าอร่อยจริงไหม ไหนๆทำที่นี่ทำให้แซ่บๆเลยค่ะ อร่อยเนาะ ไปหากินเปรี้ยว ขอเปรี้ยวอีกนิด อร่อยมากๆเลย ไม่ค่อยได้มีวันหยุดได้กินแบบเนี้ย เพราะหยุดแล้ว น่าจะไม่ใส่ชูรสนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่ายังไม่ใส่ชูรสก็เหลือบไปเห็นชูรส ไม่เดียว มากพอแห้ง มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วเรามากินด้วยกันนะคะ อืม อืม อร่อย การอยู่ต่างแดนนะคะ มีอะไรก็อร่อยไปหมดคิดถึงบ้านเรานะคะกับข้าวบ้านเรานะคะ ส้มตำนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อืม บอกว่า อันนี้ปูนาค่ะ ปูนา เอาเอาไปเอาไปนึ่งแบบแห้งๆนะคะไปนึ่งแล้วมันเขาก็จะไม่ไปไหนไม่ต้องใส่น้ำนึ่งนึ่งไฟอ่อนๆไว้ โอ้ยบอกว่า บอกว่าแซ่บหลาย คิดถึงจังเลยประเทศไทย อืม มะม่วงก็ใช้แทนมะละกอได้นะคะ เป็นมะม่วงที่ว่าออกรสชาติแบบมะม่วงที่นี่เนาะบางลูกก็หวานบางลูกก็จืดบางลูกก็ใช้แทนกันได้เหรอ ผักอ่อนๆนะ ล้างสะอาด แซ่บหลาย เป็นช้อนอะ สู้มือไม่ได้มืออร่อย ขนาดฟันยายไม่ดีแล้วนะ ยังอร่อยเลยบอกว่า อืม กินให้เพื่อนๆดู อืม อืมเสียดายเสียดายอืมกระด้วงกระด้วงอืม แอปเปิ้ล อืม อืมอืม อืม
อืมชื่นใจ กินมือดีกว่าเนอะ กินมือสุดแซ่บ ใครจะว่าไงก็เหอะ กินมืออร่อยกว่า อืม อ่า อืม อืมอร่อยค่ะ กินด้วยกันค่ะ หมดแล้วค่ะเนี่ย ปูนาปูนาบ้านเรา หวานหวาน อ่าชื่นใจค่ะ ข้าวเจ้าค่ะข้าวเจ้า กินซะหน่อย แต่มื้อเช้าเลยนะคะเนี่ยมื้อเช้าเลย มื้อเช้าเลยเนี่ยตื่นขึ้นมาก็ทำกินเลยนะคะ ข้าวเจ้าค่ะ ขอโทษนะคะวันนี้ ขอกินแบบสบายๆสักวันหนึ่ง อือ ผักอ่อนๆ อือ อันนี้ก็ผักแช่ๆไว้ก็เก็บเอามา ไม่ได้ไปซื้อใหม่หรอก ของซื้อมาจากหลายๆวันแล้วค่ะ คนบ้านนอกเลย กินช้อนก็ไม่ค่อยเป็นขอมือก็แล้วกันเนาะ อืม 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 อืมจะได้ค่ะอืมจะได้นะคะ ก้าง <laughs> ก้างปลาร้า มีคนเดียวจะหมดละ อืม อ่า อร่อย ต้องปาดปากอืม ผลท้ายส้มไม่อร่อย สู้มือไม่ได้ มืออร่อยที่สุด การชิมส้มตำนะคะ วันนี้เผ็ดนะคะเนี่ย เป็นคนไม่กินเผ็ดหรอกค่ะ แต่ว่า วันหนึ่งก็อยากกินบ้างอ่ะ อืมเส้นมันยาว มือเดียวไม่พอค่ะสองมือเลยค่ะตอนนี้ อืม อืม ภาพลักษณ์ไม่กลัวอร่อยไปก่อนเนาะ ปลาร้า กลัวที่สุดคือก้างแต่ชอบ แก่แล้วฟันไม่ดี อืม อืม อ่าบอกเลยก้าง เอาไป แต่อร่อยอร่อย มันหยุด ขอสักวัน อืม เผ็ดค่ะ อืม อืม วันนี้ตำส้มตำอร่อยมากค่ะไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว ไม่ได้กินมาหลายวันแล้วจริงๆ ตั้งแต่ปีใหม่มาเลยอะ คลิปมีหลายคลิปนะแต่ไม่ได้ออก คลิปตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีนะคะ จะหมดแล้วค่ะ กินมาก็นานละ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยทุกๆคนค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาแซบกันค่ะ นี่ค่ะ ก็ ก็จะมี ผักนะคะ ผักค่ะ มีผัก แล้วก็ มีผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็ ขนมจีนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ